โอเคครับ ตอนนี้เกมได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่าดันใหม่เนี่ยหรือ raid ใหม่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันอยู่ที่เกาะ Solo Leveling นะครับ มันจะเกิดทุกๆ 45 นาทีครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่ายโมง45บ่าย2 45เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยครับหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ให้เราดึงเข้าไปได้เลย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอยากเก่งอยากขวดไวๆในเกม Arise Crossover ต้อง bew pakorn ไม่ว่าจะเป็นการ AFK หาเป็นยุแรง G หรือการทำเป็นยุแรง SS แบบ Full Team มีครบจบในที่ ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง AFK แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรีนะครับ นี่มันก็จะบอกนะว่าของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้าง Infernal Castle นะครับ กดเข้าได้เลย ก็รอโหลดแป๊บนึงนะครับ แล้วก็จะมาเป็นดันแบบนี้นะครับผม ถ้าเราเล่นนะครับถึงฟลอร์ที่ 1 นะครับ มันก็จะเป็น rank กากๆก่อน พอฟลอร์ที่ 30 เนี่ยจะกลายเป็น SS นะครับ แล้วก็ฟลอร์ที่ 40 เนี่ยจะกลายเป็นแรง G นะครับ อันนี้คือที่อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็ drop ของที่ได้โชว์ไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็พวก dust พวก ticket อะไรประมาณนี้ นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมขอจบตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปดูอย่างอื่นให้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโค้ดใหม่นะครับ ที่เมื่อกี้เนี่ยผมให้ดูไอ้ดันเมื่อกี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลานะครับ มันมีเวลาอยู่แค่แป๊บเดียวนะ5 นาทีปะ3 นาทีประมาณนี้แหละครับนะอยู่แป๊บเดียวนะ
Okay.
สามารถลงได้คนเดียวนะครับไม่สามารถลงกับเพื่อนได้ แต่ว่าหลังจากคลิปนี้ลงไปเนี่ยมันอาจจะลงกับเพื่อนได้นะเพราะว่าเขาอาจจะปรับให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยด่านมันค่อนข้างยาก นะครับแล้วก็โค้ดใหม่นะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่โค้ดใหม่นะครับมันเป็นโค้ดเก่าที่สำหรับบางคนใส่ไม่ทันนะครับ DUSTS นะครับนี่ครับ ผมใช้ไปแล้วนะครับผมเราจะได้นี่มานะครับได้rare power dust 200นะครับแล้วก็ได้ power dust แบบ legendary 100นะประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่อัปเดตมาอีกจะมีเป็นไอเทมครับ นี่ครับเปลี่ยนหน้าตาอาวุธใหม่นะครับ แล้วก็เราสามารถกดล็อกอาวุธได้แล้วนะครับเผื่อแบบเรากลัวเผลอกดขายอะไรเงี้ยจบ กดขายไปนี่คือแบบ จบเลย นะครับแล้วก็ที่40หรือว่าฟลอร์ที่40ได้นะครับ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับถือว่ายากมากๆเนาะแล้วก็ระบบกิลนะครับเพิ่มมานะครับสามารถใส่ได้35คนนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดเพิ่มเข้ามา ก็คือตรงกิลนี่แหละนะครับนี่สามารถใส่ more player ได้ นะครับแล้วก็เงาเพิ่ม damage ครับนี่ครับเบลูจีนะครับจากตีประมาณ9ทีตอนนี้ผมตี181ที เพิ่มมาประมาณ20เท่าอ่ะเพิ่มมาเยอะมากครับพวกเงาอ่ะ ทำให้มันแบบมีประโยชน์มากขึ้นแต่ ดาบผมก็ดีกว่าอยู่ดีครับ เนี่ยดาบผม 5.67 QA ดีกว่าอยู่ดีครับเอ้ายังอยู่เลยนะครับดัน นี่ครับจะได้ของพวกนี้นะอ้าวไม่ได้ตั๋วเหรอ มันไม่ได้ตั๋วแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มเลเวล rank นะครับบางคนบอกว่าพี่ครับผมมี rank G เหมือนพี่เลยทำไมผมเลเวลแค่260ครับ ถ้าเกิดเป็น rank SS นะครับจะได้เวล260 rank G ก็ได้270นะครับแล้วก็ rank N จะตันอยู่ที่280นั่นเองนะครับก็คือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้สำหรับคนที่งง นะครับเอ้ยเมื่อกี้ผมบอกไปยังครับว่า raid เกิดตอนไหนบ้างบอกไปแล้วเนาะเกิดทุกๆ45นาที นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมจะขึ้นให้ดูนะครับนี่ครับการันตี double dungeon นะครับที่ 12.00 UTC นะครับกี่โมงอ่ะเดี๋ยวผมจะ search ให้ดู 12 UTC ตอน1ทุ่มนะครับตอน1ทุ่มของทุกวันเนี่ยจะเป็น double dungeon นะครับนี่นะครับผมก็ได้ไป search มาแล้วนะครับผมเป็นตอน1ทุ่มของทุกวันนะครับจะเป็น double dungeon แบบการันตีนะครับอันนี้แล้วก็ข้างล่างนะครับการันตี rank dungeon ระดับ S นะครับ UTC เหมือนกันนะครับเที่ยงคืน9โมงเที่ยง6โมงและ3ทุ่มนะครับอันนี้ทุกคนก็เอาไปแปลงใน YouTube กันเองเนาะเอ้ยแปลงใน YouTube อะไรวะแปลงใน Google กันเองนะครับว่ามันเป็นยังไงกี่โมงบ้าง แล้วก็จะมี rune ใหม่นะครับ rune ใหม่ซื้อยังไงนะครับนี่ครับมาที่ตรงนี้เลยนะครับขึ้นไปชั้น2ครับ ไปเดี๋ยวผมขึ้นก่อน อ่ะนี่ครับมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราสามารถแปลงเศษ regen ให้เป็นระดับ rare ได้นะครับด้วยการมาตรงนี้นะครับ อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับใช้เศษ regen 1เศษนะครับเพื่อได้ rare power dust นะครับ แต่ว่าก็ต้องกดทีละอันนะ <laughs> มันกดทีเดียวไม่ได้นะครับ อ่ะกดไปแล้วก็นี่ครับจะมี rune ใหม่นะครับเป็น rune rank up นะครับผมนี่ทำให้ S นะครับกลายเป็น rank SS นะครับ ดีอันนี้ดีมากๆเดี๋ยวผมกดซื้ออ่ะ มันต้องกดซื้อทีละอันมันน่ากดซื้อทีเดียวได้เนาะ เหนื่อยว่ะอันเนี้ยอันนี้แบบเหนื่อยจัดเลยอะ ตอนนี้นะครับอาวุธถามสามารถกดขายทีเดียวได้แล้วนะ นี่ครับกดขายตรงนี้ครับแล้วเลือกจิ้มเลยครับกดขายได้เลยไม่ต้องมานั่งขายทีละอันแล้วเหนื่อยครับ เหนื่อยเกินครับขายทีละอันอ่ะเดี๋ยวผมลองขายดูขายที่เลือกนะครับประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับร้านขาย rune เนี่ยมี rune ตรงนี้ขายนะครับราคา99 ticket นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนของ AFK นะครับแต่ตอนแรกในของ AFK เนี่ยจะได้เป็นเสือตัวนี้นะครับนี่ tiger ตัวนี้เลยนะตอนนี้เขาก็จะทำการเปลี่ยนนะครับแล้วก็อาวุธเนี่ยจะได้เป็นอาวุธอันนี้ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนนะครับไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไร นี่ครับมาแล้วครับ เป็นอันนี้นะครับเป็น horse นะครับเป็นม้าตัวใหม่นะครับ แต่ value G ยังคงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาวุธใหม่นะครับ Holy War Axe นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็น potion แล้วนะตอนแรกไม่มีใช่ไหมตอนนี้ก็เพิ่ม potion มานะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการ drop นะครับ100เพชรหายไปแล้วนะครับ auto rejoin คืออะไรนะครับถ้าเรากดไว้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิด auto click แต่ถ้าเราปิดนะครับก็อาจจะหลุดได้นะตรงนี้มีทำไมไม่รู้ครับเพราะว่าปกติมันก็ไม่หลุดอยู่แล้วเนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตหลักๆนะครับผมจริงๆมันมียิบย่อยอีกนะเอ้าดันยังมีอยู่เลยอะ นี่ยังลงได้อยู่เลย อ่ะสรุปมันเกิดกี่นาทีครับไม่แน่ใจว่ะ โอเคไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรามาอัปเกรดดาบกันดีกว่านะครับผมก็ได้ดอง dust ไว้นะครับจริงๆมันเป็น sharpness 7อ่ะมันก็ดีอยู่แล้วนะแต่ผมอยากได้ sharpness 8เลยดิ แล้วก็อยากได้ buff อื่นนะครับเนี่ยอยากได้พวก Vorpal พวก loot burning อะไรพวกนี้อยากได้3อันบนนะครับเอามาลองดูว่าผมจะได้อะไรนะไป โอ้ยเกลือเลยหายไปแล้วครับ 5 QA ผม damage ไป โอ้ โห โห ยังเกลือ หมดแล้ว สวยแล้ว <laughs> ดาบผมยังเกลือเลย โอ้โหงานเข้า งานเข้า sharpness 7ผมหาย ดาบเกลือเกลือเลย โอเคครับเดี๋ยวผมเอาไอ้เศษ regen เนี่ยไปย่อยเป็น rare dust ให้หมดเลยนะครับ900อัน ผมต้องเอา sharpness 8จะได้คลิปนี้โอเคเดี๋ยวผมขอนั่งกดก่อนตอนนี้ผมก็แลกหมดแล้ว ก็เซ็งนิดนึงนะมันแบบ เกลือเกินอะ มา อู้ sharpness 8 loot 2อย่างนั้นหรือ อยากไปต่อนะแต่ว่า เนี่ยโหดละ เนี่ยแค่เนี้ยแจ๋วแล้วครับ ลองไปตีกันดีกว่าว่ามันแรงขนาดไหน นายจะลองซิว่าผมสามารถทำเป็นแรงเอ็นได้ไหมไปลุย โอ้ยผมว่าไม่น่าทันครับ1 นาทีเพิ่งได้ห้องแรกเองอะโอเคผมก็คลิปนี้คงเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันแบบรวดเร็วและทันใจแบบเดิมนะครับก็สวัสดีไปครับผมเย้